สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สบายดีทุกคนทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาเก็บขี้ยางครับ ยางพารากันเนาะ มื้อนี้เนาะ นี่นะครับ ลุงป้าครับเนาะ ลูกหลานทั้งหลายพี่น้องเอ้ย ต้มแล้วจะไปสบายเข้าไปกันเนาะ มื้อนี้บ่ได้มากมายหลายครับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้มาจะไปเก็บขี้ยางเนาะ มา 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 พี่น้องเอ้ย เตรียมกระสอบไว้ถ่านี่ กระสอบ น้องเอ้ย นี่ เก็บไว้ ใส่กระสอบไว้ ใส่กระสอบเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย หาลุ้นเนาะ นำกันไป ค่อยเป็นค่อยไป มันก็หนักอีหลี มีหนักมีเบาละ เป็นธรรมดา มันก็ได้ว่าพี่น้องเนาะ ลูกหลานคือกัน ลูกป่า พี่น้องทั้งหลาย อยู่ทางใดรับชมทางใดจะวันหนึ่งเนาะ พี่น้องเอ้ย สงสารคนอื่นแหน่ อยู่ผมบ่ได้ 100% เลย พี่น้องเอ้ย มันกำลังแสบผมเลย เปิดเนาะ อย่างผมมันก็ได้ขายก็ มักหลายผมเนาะ คนมักเก็บขี้ยางก็ว่าสงสารแหน่ จะตามลำอยู่เนาะ ไป ไปเก็บขี้ยางต่อ แบกมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย มัน เพราะว่าหนาวเดือนนี้ละ 23 เมื่อกี้แสบมือก่อน โอ้ย แสบคักแสบแน่ นี่แสบมือ แสบ เยี่ยมเนาะ ไอ้เป็นยังไงเนาะ ไอ้เยี่ยมเนาะ มีขี้ดีที่ก้อยแท้ น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ทั้งเอิ้นอา ทั้งเอิ้นรุ่นไอ้เลย ผู้น้อยผู้ใหญ่บ่ได้ว่าเนาะ เขาเล่าว่าเก็บขี้ยางวันที่ 3 พอสุดที่ดีแท้ เออ โอ้ ยัดให้มันดีๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เต็มที่เลย เอาไปเลย สบายสบาย มื้อนี้ตื่นมาแต่ตี 3 พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตี 3 ตี 3 ต่อตีพุ่น แต่เช้าเลยวันนี้ พอส่ำในส่ำนั้นให้น้องเนาะ มันได้ดี มันบ่ดีมัน มันจะพอได้สามสอบพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อน ถ้าลุ้นกันไปยาวๆ เลย เอามีสมหวังในก่อนนะ เออ คือ เอา นี่นี่ โอ้ แมงจี โอ้ มันแมงหยังอยู่ใช่ มือน้ำล้างมือแล้วนี่ ขยับมือผมเลย ปาด บ่ได้ใส่ผมเลย เฮ็ดคนเดียวไป คนแต่ละคลิปมือละเว้นนี่ล่ะ ไป บ่ได้เก็บขี้ยาง บ่ได้เฮ็ดกรีดยาง ก็บ่ได้ถ่ายคลิปตลอดดอก แต่ละมื้อ เฮ็ดแต่เวียกงาน หาหยังก็มีงานกฐิน งานบุญบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อนี่ล่ะ เบิ่งสิคลิปผมทีหลังก็ได้พี่น้อง ลุงป้าอาคือกันล่ะ เออ ลูกหลานเบิ่งเอา ครับ ที่ก็ได้ นี่ล่ะ เฮ็ดไปเรื่อย มันได้มีสาระนี่ล่ะ แต่บางคนก็บ่มีสาระหยังล่ะ เฮ็ดกินข้าว กินข้าวค่ำแลงนี่ล่ะไป อ่ะ มาเฮา เฮ็ดจั่งต่อ น้ำบ่ถิ่มดอก น้ำบ่ต้องห่วงดอก คุยต่อ โอ้ ไปต่อ แต่ผมทำคลิปมาเนี่ยผมจะทำมาตลอดเลยพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ ทีนี้ผมก็คือทำมาทำให้เด็กน้อยนี่ ช่วยเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่น้อยละ ใครลำบากกันช่วยกันช่วยกันคนถูกใจแน่ถูกใจนำ กดติดตามนำแน่ นะเฮ็ดไป เฮ็ดให้คนมี น้ำใจ มีช่วยเหลือคน แต่ละสิ่งมันโซเชียลมันหลายใช่ไหมเนาะ โซเชียลเยอะแยะ ผมก็สร้างได้ YouTube Facebook TikTok ก็เนาะ บ่ได้ TikTok ผมนึงเอาบัญชีก่อนมันเป็น คือมัน รายได้มันก็สมุนเจ้าของกันล่ะแต่ว่า YouTube นี่มันมีปัญหาครับเนาะ YouTube นี่มันมีปัญหาอยู่แต่ว่ามันก็ คนถูกใจหลายอยู่แต่ว่า มันก็คนบ่มักชอบกันเนาะอาหารการกินก็บ่มีปานใด แต่อาหารการกิน ต้องกด ถูกใจหลายๆคอมเมนต์เยอะๆแล้วก็เบิ่งวิวหลายๆมีพอกินบ่ วิวสวยดีกว่าบ่ นี่ล่ะ แต่ละมื้อ ช่วยเด็กน้อยนำ พาให้หลานไปโรงเรียนกับนี่ล่ะ หาเงินแบบนี้ละขี้ยางนี่ละ แต่ละมื้อเว้น หามาได้ก็ แบบนี้ละ อ่ะ ไปเฮา ทำต่อเฮาพุ่น โอ้ยคนเดียวยังหลาย มาครับมา เมื่อหน้าคุณจะเป็นระบบมาใหม่ครับน้องไอ้เนาะ ระบบใหม่ ผมก็เฮ็ด Facebook TikTok ครับเนาะ YouTube แต่ว่า Facebook ก็เปลี่ยน ระบบใหม่เปลี่ยนแบบว่ารูปภาพพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนแบบว่าอันเฮ็ด ได้ อันหนังสือครับพี่น้องหนังสือนี่ผมว่าจะเปลี่ยนใหม่ดี ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเบิดวันที่1ปีใหม่หมดละ ปีใหม่ปี69นี่แหละ ปี69เปลี่ยนให้ใหม่เลย เฮ็ดคลิปใหม่เฮ็ดหยังทุกอย่าง วันที่1ปีใหม่มกราคม2569เขาเนาะ นี่แหละจะเปลี่ยนระบบใหม่เฮ็ดใหม่เลย ผมเฮ็ดใหม่เลยถึงงามบันนั้นเลย ผมจะสร้างใหม่เฮ็ดใหม่ทุกอย่าง แต่ว่าใน เฟซบุ๊กบ่ได้เปลี่ยนครับมันบ่ได้เปลี่ยนแต่ว่าเราจะเปลี่ยนวิดีโอเฮ็ดใหม่นะเฮ็ด มองอันรูปภาพผมเฮ็ดเนี่ยอันวัดผาแดงเนี่ยผมเฮ็ดตั้งไว้นั่นนะ อยู่แถวนี้อยู่ในนี่นะ อยู่แถวนี้ นี่นะ เฮ็ดใหม่ระบบใหม่ นี่นะ ผลิตผมใหม่เขาใหม่เฮ็ดใหม่ทุกอย่างเลย ไม่มันมีกับดีเว้ยลบไม่ ล่าสุดครับเนาะ เก็บไว้เฮ็ดให้เลย มอง ทุกข้างบนข้าง เครื่องนี่ข้างเครื่องนี่เขียนว่าชีวิตนี่ครับเนาะชีวิต Channel นี่นะเฮ็ด ให้เลยดีๆงามๆทุกคน มึงกันละเนาะ นี่นะ เฮ็ดให้งามเลย เก็บทุกอย่างให้มันงาม สวยๆ ให้คนเบิ่งเรื่อยๆ มันบ่ได้เปลี่ยนดอกเปลี่ยนข้อเปลี่ยนข้างปีละ1 ปีก็เปลี่ยนได้ นะ นี่ครับเอาบกเก่าละพี่น้องคือเก่าละที่ก่อน ปีใหม่หมดละ พอกัน เฮ็ดคลิป โอ้แข็งดีพี่น้อง อย่างแข็งดีเลยนี่มันอย่างอ่อน ทำกดแห้งๆเป็นใส่ละ กดแห้งใส่ ขวดนึงนี่ ขวดนึงเปิดแบบใส่ถังง่ายๆนะ เป็นบกไม้เฮ็ดไม้ทุกอย่างแหละ นี่ เป็นก่อนเนาะ ตอนนี้คนก็ได้โอเคแล้ว เอาหนักหลายก็บ่ดี นี่สอบที่สองนี่มานี่ นี่ละ ที่สอง ถ้าเข้า บาทนี่ เทน้ำ ไม่ใส่ถุงยาง นี่ละ สอบที่สอง เฮ้ย เนาะเข้าใจพี่น้องเนาะ เข้าใจแล้วแล้วก็ มันสิได้ยัดให้ใหม่ ยังมาทอดถึงวันปีใหม่ นี่แหละ มีแต่คนอยากผู้มุ่นผู้มุ่นคนจะตายบ่พี่น้องมึงเนี่ยเนาะหาบุญรุ่นเนาะ อยากผู้มุ่น นี่ละฮอดตี 4 ตี 4กว่าครึ่งแล้ว ผมก็ทำได้เฮ็ดได้อยู่บางคนก็ว่าบ่ลูกเมียแม่บ่ คือว่าบางคนก็ว่าโอ้ย จริงๆเลยล่ะแต่ละมื้อนี่ผมก็บ่อยากเอานำเขา สมัยใหม่มันอยากเปลี่ยน เขาว่าเป็นภาระเฮาก็สิเฮ็ดได้อยู่ไปเฮ็ดนึง ไปล้างถ้วยล้างชาม ล้างจานใส่กัน มาหากินกัน ไม่เฮ็ดมากมายหรอก ถ้าต้องการผู้ใดเลี้ยงครอบครัวผมได้เนี่ย ผมให้ต้องการได้ มาเป็น เฮาก็ได้ มันยากเรื่องความรัก แม่สิเฒ่าสิหนุ่มก็มันก็เริ่มเฒ่าคือกันคน เกิดมา ใช้ชีวิต ยุค90นี่ก็หายากคนยาก ยุค90มันเป็นสมัยใหม่ ยุค90นี่เป็นคนเวียกงานดี ยุค 90 นี่มันมีอายุถึงอายุ 60 นี่แหละครับว่ายุค 90 ปลาเฮานี่เก็บยางเก็บตัว นี่ละเก็บ ปล่อยปิดไว้ไป โอ้ย โทษ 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 ยังแกะ ยังครับ ยังอยู่เด้อ ยังอยู่แถวอะ อีกแถวสุดท้าย ครับเนาะ แถวสุดท้ายนี่เต็มเนี่ย มันก็เนาะ หาดูกัน <laughs> สองสอบนี่แหละ ถ้าบ่ยัดก็ได้หลายอยู่ เขามายัดนี่ นี่ เขามายัดนี่ได้เยอะ ทีนี้ นี่เนาะ นี่เขายัดมาซื้อนี่ ผมยัดติดให้ซับซ้อนกันละ เสียงโอ้ โอ้ โอ้ ตื่นนะ ตื่นแม่ ตื่น ตื่นหมดอ่ะ เรื่องตั้งกาปลุกไว้ตื่น กาไก่กะตื่น มันเช้าแล้ว มันเช้าแล้ว มันเข้าได้แล้ว เห็นป่ะ โอ้ ไก่มันดูจากสลัดดีเว้ย หันบ่ นี่บ่ หันแล้ว จัดหนักอยู่ โอ้ กูเลย สอบคุยคุก คุแล้ว คุแล้ว เปลี่ยนใหม่ โอ้ คัก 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 ทิดหลอนว่า ยามกูมีเวียกกูบ่เห็น ยามกูนอนเว็นพ้อคนกู เพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย มันก็แม่นของมันแหล้ว คนนี่ละ บ้านหนองแวง พี่น้องเอ้ย พี่น้องรู้จักว่าทิดหลอน คนก็บ่รู้เนาะ กดติดตามมันอยู่ คือบ่กดติดตาม ทักทายหามันเด้ มันคือ เฮา เอามันเบิด เบิดนี้ เบิดก็ดีใจ อ่ะ มานี่ โอ้ย ไป มันมาต่อ มันนี่ มันมาต่อ มาต่อ มาต่ออีก เพิ่มอีก มันเต็ม โอ้ นี่หมานหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันนี่ หมานสองอยู่ แต่ว่าไปได้บ่ มันเต็มก้อนไปยาก โอ้ย ยัดเอา ยัดเอาเว้ย มาเลย ยัดเอาเข้าไป เอา ยัดเข้าไป ทำนี่กับคนนี่มัดไปได้เนาะ นี่ทำนี่เนาะ ยัดหลายๆ ไปว่าได้อยู่ นี่ อ่ะ มา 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 สอบที่สามมัน พอเต็มซ้ำ สอง สอง สาม พี่น้อง เครื่องอ้วน ว้าย โอ้ย มันก็ตั้งกระปุกไว้ครับ ตั้งกระปุกไว้ มันดังก็ดังดีเลย เมื่อกี้ก็กำลังสิหลับแล้ว มันก็นอนหลับตี 2 ตี 3 นี่แหละ ผมก็กรอกน้ำกรอกท่าอยู่แล้ว ยามคืน ต้องเฮ็ดนี่แหละ เฮ็ดไป เฮ็ดทำไปดอก เฮ็ดพอมันได้มีน้ำกินได้อยาก ปึ๊บ โอ้ โต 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 นี่ก้อนแบบนี้พี่น้อง ต้นนี้มันออกอีก ต้น นี่ต้นนี้ไง พี่น้อง เบิ่งเอานี่ นี่ต้นนี้เลย นี่ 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 นี่น้อง <laughs> เห็นบ่ เห็นจ้ะ เนาะ นี่ ผมมายัดต้องมึงยังเป็นได้หลายปัน โอ้โห ปุ่งลงปุ่งลง ปุ่งลงปุ่งลง ลงเต็งลงเต็ง มันมายัดปานนี้นึง โอ้ยมันยัด ไปมัน น้ำต่อ เดี๋ยวเดี๋ยว มันเบิด ติดคู่แล้วมันแล้วมัน เบิดแค่นี้ มาจัดไป จัดไปจัดไป นี่มามัน มายัดต่อ ทำในทำนั่นละ นี่ก่อนยังไง บางคนอยู่ไกลพอเห็น เดี๋ยวไปซุ่มไกลบ่ มันซุ่มไกลหรอก ซุ่มไกลดอกใครเห็นเลยเห็นเลย ตั้งกาพุกไว้ก็ออกคือเขา เอาเขียนทางนี้ เอาหัวทางหน้า เอาตัวทางนี้ ไอ้มีครอบครัวขามาบ่มีครอบครัวที่นี่ อยู่ลำปากไปเลยเต็มที่ เนี่ยสิต้นใช่ด้วยอะไร น้ำจนเอิ้นวันเลขที่ เนี่ยน้ำย่ำด้วยเขาเอิ้นเลขที่ ย่ำจนเอิ้นอีกน้อง โอ้ ยามจนจนคนบ่มีโอ้ยนั่นนะว่า ก็แม่นสมเพลงเบาอีเนาะ ของพี่เป็นคน ครับตัวดี เป็นยังไงบาทเลย หมาน หมานสามศอกนี่เนาะ อ่ะครับเนาะฝากกดแชร์กดไลค์กดไลค์ให้น้องพี่น้องเนาะให้ลูกหลานกำลังใจลุงป่าอาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เนาะรับชมรับฟังไปวันนี้ก็เอาคลิปแค่นี้ละ วันนี้เมื่อแห้งๆครับเนาะ ไปเจอกันที่ยางประมวลพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บมือวันนี้พี่น้องสวัสดีครับเด้อบ๊ายบาย เจอกันไหม ยางประมวลพุ่นละ ไป <coughs> โม ไม่ได้กินน้ำ ไฟเยอะครับเลยไฟ ไฟเยอะจังหน่อย โอ้หมานก็ดีอย่างนึงเนาะ โอ้โถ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  นี่ละว่าต้องยัดไปหลายเก็บเต็มหลายมันจะไปบ่ได้ มันสีสันเนาะ นี่ละ ความจำก็เต็มแล้วเต็มเดียว จากผมจะไอ้ ลบแล้วเป็นไหม โอ้ยเสียบหลาย มันนี่ปฏิหาก็กลัวยังไม่ได้แดดออกอยู่ ใส่ยานหมดก่อน ยานหมดเอาฟาดตลอดนี่ โอเค บ่เซาจักเทื่อ ใส่ยามใดก็บ่เซา ยาใส่ยาแฮงก็ยังบ่เซา ยุงหลายซุมื้อนี้ อ่ะ บ่มีแดดเลยมื้อนี้ อ่ะ เริ่มสว่างแล้วบัดนี้ เปิดเพลงฟังเข้ามานี่ บ้านนี้